ดูนะครับ วันที่ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ของการผลิต เอส เอ็ม ที เก้าพันห้า ครับ มันเริ่มได้ใส่ เริ่มได้ใส่หน้าแล้วนะครับ
เปิดปกตินี่บ่ครับหรือว่าเบาหรือว่า
เอส เอ็ม ที เก้าพันห้า พามาดูวันที่สี่ของการผลิตนะครับ อันนี้ห้าสิบเครื่อง อันนี้ ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เริ่มได้ใส่หน้าเข้าไปแล้ว ห้าสิบเครื่องนะครับ เอส เอ็ม ที เก้าพันห้า ส่งประเทศพม่านะครับจำนวนห้าสิบเครื่องตัวละ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาดูกันนะครับ วันที่สี่ของการผลิตนะครับ ความคืบหน้าว่าไปถึงไหนกันแล้วครับ นี่ก็รอใส่หม้อแปลงครับ ห้าสิบเครื่อง มองด้านหลัง ดูด้านในกันครับ ดูด้านหน้า มันก็จะใส่เป็น ตัว soft start เข้าไปด้วยนะครับ ด้านหน้า ก็ประมาณนี้ครับ ห้าสิบเครื่องดูซิว่าเราจะผลิตกันกี่วันนะครับวันนี้เข้าวันที่สี่นะครับ พามาดูความคืบหน้าในการผลิต เอส เอ็ม ที เก้าพันห้า นะครับ จำนวนห้าสิบเครื่องครับ พอวันที่สี่ในการเริ่มผลิตนะครับ เริ่มในใส่หน้ากากก็เลยครับ นี่ก็จะมี อีก กำลังลงหม้อแปลงครับ วันที่สี่ของการผลิตครับ เริ่มใส่หน้าไปแล้วครับ อันนี้หม้อแปลง เริ่มเริ่มใส่หม้อแปลงไปแล้ว สี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดสิบสองสาม สี่สิบห้าสิบหก ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ หูจับใหญ่มากนะครับ น้ำหนักหม้อแปลงก็หกสิบกิโลได้ครับ ทั้งเครื่องนี้ก็น่าจะประมาณนะ ทั้งเครื่องนี้ น่าจะประมาณเก้าสิบโลได้ครับ อันนี้เป็นฝาครอบ ฝาครอบแผ่นใดนะครับ ฝั่งนี้ก็รอ รอลงหม้อแปลงครับ โมดูลก็รอ มาลงเครื่องครับ กำลังทำไบดิ้งโพดัน เอส เอ็ม ที เก้าพันห้าร้อย ครับในวันที่ วันที่สี่ เดินทางมาถึง น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการผลิตห้าสิบเครื่องส่งพม่านะครับ